สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับผมวันนี้ฮะ ผมอยากจะท้าทายตัวเองนะฮะ ผมไปเจออันนี้มาครับผมมาม่า เห็นเขาบอกว่าเป็นมาม่าเผ็ดของมาเลเซียหรือเปล่า น่าจะมาเลเซียนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อน ใช่แหละ แต่เห็นเขาบอกว่ามันเผ็ดมากเลยอ่ะ อันเนี้ยก็คือมาม่ายี่ห้อนี้นะฮะ ผมให้ทีมงานผมไปหาเซเว่นแถวบ้านเนี่ยแบบว่าแทบจะไม่มีเลยนะเซเว่นสี่ห้าที่ก็เหลืออยู่แค่อย่างละห่อสองห่อนะฮะ ผมก็เลยซื้อมาได้สองอันนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมากินสองอันเลย ใส่รวมกันแล้วก็ต้มพร้อมกัน แล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ทั้งสองอันเลย ผมอยากรู้มันจะขนาดไหนเชียว เห็นเขาบอกว่ามันเผ็ดมากกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีอีกนะฮะ โอ้โห ผมคิดว่าผมน่าจะทนได้สบาย easy เดี๋ยวเรามาดูคุณค่าทางโภชนาการก่อน พลังงานสามร้อยสี่สิบแคล อันนี้ก็มาม่าก็ประมาณนี้ น้ำตาลเจ็ดกรัม ไขมันสิบสอง แสดงว่ามันก็ต้องมีพวกอันนี้แน่เลย พวกพริกน้ำมันพริกเลยพวกเนี้ย โซเดียมเก้าร้อยห้าสิบ โอ้โห วันหนึ่งคนเราต้องการ สองพัน อันนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบแล้ว ตีไปพันหนึ่ง สองห่อก็พอดีเลยครับผม สองพัน มา พร้อมแล้ว โอ้โห texture มันแบบ เดี๋ยวเราเปิดฝาเลยนะฮะ อืม โห ทำไมเส้นมันเป็นสีแบบนี้เลยอ่ะ นี่ฮะ พอเราแกะออกมา มันจะเป็นแบบนี้ครับ เส้นมันจะเป็นเส้นสีดำๆเลยอะ แป๊บนึงนะ ต้องขอดมกลิ่น กลิ่นก็เหมือนมาม่าทั่วไป นี่ครับ เราใส่ไปเลย แล้วผมจะใส่ทั้งสองอันเลยนะฮะ เตรียมส้อมมา อันนี้เราเป็นอุปกรณ์กันตายนะฮะ ก็คือนมจืดนั่นเอง ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจะกินนะฮะ แล้วก็มีโค้กซีโร่ อันนี้พวกนี้คือเขาไม่ได้เข้านะฮะ อันนี้คือเราอยากลอง เราก็เลยซื้อมาลอง ไม่ได้เข้าอะไรทั้งนั้น ไม่มีได้รับส่วนได้ส่วนเสีย โอเค แกะอีกเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันแกะมันแบบ มันแกะแล้วมันจะ คือมันไม่ออกทั้งแผงอ่ะ คือมันจะฉีกบานออกอย่างเงี้ย โอเคครับ นี่สองอันครบถ้วน ให้ขอจานหน่อย เอาจานจะเอาไว้ปิด โอเค ทีนี้ครับผมเราเอาเอาออกมาแล้ว คือในซองอ่ะมันจะมีแค่ พริกมันแค่เนี้ย สองอันอ่ะ คือปกติอ่ะมันจะมีพริกผงแล้วก็เป็นแบบพวกพริกเผาอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือมันให้มาแค่ซองเดียวเลย คือที่อยู่ในในซองอ่ะ โอเคครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องต้มน้ำก่อน โอเคครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำกัน ปั๊บ นี่ ต้มมาละ อันนี้เป็นกาน้ำที่แบบว่าต้มน้ำเดือดไวมาก เก็บเศษใส่ด้วย อันนี้คือ เสียงเดือดมาแล้วครับผม แต่เราต้องรอสักครู่หนึ่งนะ ให้น้ำมันเดือดก่อน แล้วเราก็ใส่ไป ประมาณสามนาที ปิดเอาไว้ก่อน แล้วเราก็จะได้มาสัมผัสกับความเผ็ด ที่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมแบบเห็นพวกยูทูบเบอร์ตอนนี้เขากินกันแล้วเขาแบบเผ็ดกันเหงื่อแตกหน้าแดงปากแดง ผมว่าแบบมโน ผมว่าพวกนั้นนะมโน ดูของจริงก็ดีกว่าเขากินกันยังไง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาขอชิมเส้นแบบดิบๆนะตอนที่มันยังไม่สุกอ่ะผมอยากรู้ว่าเส้นปกติรสชาติมันจะเป็นยังไง ก็เป็นแป้งธรรมดาไม่ไม่ได้รู้สึกเผ็ดอะไรนะฮะโอเค น้ำน่าจะเดือดแล้วปะ เริ่มร้อนละ ยังอีกสักหน่อยต้มอีกสักหน่อยไม่รีบครับผมเราเอาโค้กซีโร่มากินรอก่อน อือหือ เสียงดังป๊อก อร่อยว่ะ ผมไปขโมยของทีมงานมา อร่อยเฮ้ยตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละครับมาครับผมเราเทน้ำเลย น้ำร้อนไวมากเดี๋ยวเราจะลวกเอาเฉพาะเส้นนะฮะ อย่างแรกเราต้องทำให้มันสุกก่อน สีดำเมี่ยม คือสีแม่งแบบ มีผลทำให้มันดูแบบเหมือนจะเผ็ดนะแต่จริงๆมันมันไม่มีผลกับใจผมเท่าไหร่วะโอเคครับ จากนั้นครับผม ปั๊บปิดฝาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่เส้นมันสุกแล้ว โอเค โอเคครับผมหลังจากที่เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราลองเช็คเส้นดูสักหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงปั๊บ ว้าวเฮ้ยตอนนี้เส้นเริ่มได้ที่แล้วนะ น่าจะเป็นประมาณ al dente ถึงใกล้สุกแล้ว al dente ก็คือมันจะเป็นแบบแข็งๆข้างในแบบเป็นไตเป็นไตนิดนึงอ่ะแต่ข้างนอกมันยังมีความนุ่มอยู่แต่เวลากินมันจะมีกรึบๆเขาจะใช้แบบพวกกับพวกเส้นสปาเกตตี้เลยพวกนี้นะฮะ แต่ว่ามาม่าผมชอบแบบสุกมากกว่านะก็เดี๋ยวอีกสักประมาณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปรินน้ำแล้วนะคือวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวความเผ็ดของมันว่ามันจะเผ็ดสู้ไอ้มาม่าเผ็ดเกาหลีได้หรือเปล่าก็คือไอ้ที่มันเป็นเป็นซองสีออกชมพูชมพูส้มๆที่มันเป็นรูปไก่ข้างหน้าน่าจะเป็นรสไก่เผ็ดละมั้งผมจะพูดตามความเป็นจริงนะถ้าเกิดเผ็ดมากกว่าผมก็จะบอกว่าเผ็ดมากกว่านะฮะถ้าเกิดไม่เผ็ดมากกว่าผมก็จะบอกว่ากากกว่าอะไรเงี้ยคือจริงๆด้วยความที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วอ่ะคือผมก็พอจำรสชาติได้อยู่นะว่าแบบมันจะเผ็ดแค่ไหนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเทน้ำก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับผมผมไปรินน้ำออกมาละคือตอนแรกอ่ะตอนที่เอาออกมาจากห่อมันอ่ะคือผมรู้สึกว่าแบบมันมันน้อยมากนะแต่พอเราเอาไปทำให้เส้นมันสุกปุ๊บแล้วดูดิ <laughs> เส้นแม่งเยอะมากกินไหวไหมเนี่ย โอเคครับทีนี้ได้เวลาการใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ Ghost Pepper พริกผี นี่แหละผมว่าความเผ็ดมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้พริกผีเนี่ยโอ้โห คุณดูสิครับ คุณผู้ชมครับ บ้าบอไปแล้ว อยากจะฆ่าตัวตายทำไมไม่ไปกระโดดตึกมากินมาม่าทำไม โอ้โห เราใส่สองซองเลยเนี่ยถ้าเกิดมันเผ็ดคูณสี่คูณห้าเงี้ยเราใส่สองซองก็เป็นแบบคูณสิบไปเลยปะ ดูดิ ดู ม บ้าบอคอแตก แค่ได้กลิ่นก็เริ่มแสบจมูกแล้วครับ ไม่ต้องกินครับผม เราต้องใส่ให้หมดนะฮะใส่ให้เยเหลือ สักหยดพริกเนี่ย เขาอุตส่าห์ทำมาให้เรากินแล้ว มาครับ <laughs> สีแม่งแบบ โอ้ยน่ากลัวเกิน มา เผื่อมันจะอร่อยนะฮะถ้ามันอร่อยมันก็ดีแต่ถ้าไม่อร่อยก็ ค่อยว่ากัน มาครับตอนนี้เราคลุกแป๊บ อุ้ยกระเด็นใส่ขา หืม คือแบบสีมันน่ากลัวมากเลยเอาจริงๆสีมันแบบ ออกแดงๆแล้วก็แบบออกดำๆเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะผมขอเวลาคลุกก่อน อยากรู้เหมือนกันว่ามาม่าเผ็ดของมาเลเซียเนี่ยมันจะสู้ของเกาหลีได้หรือเปล่าคือความเผ็ดก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนความอร่อยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดทั้งสองอย่างถึงความเผ็ดและความอร่อยแล้วเห็นผมเทแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมเอามากินคำเดียวแล้วผมก็แบบเอ้ยพอดีกว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะผมจะมากินให้หมดเลย <laughs> โอ้โห ดูสีมันสิครับ นี่มันไส้เดือนมั้ยเนี่ย หรือเขาเอาไส้เดือนมาทำให้เรากินวะ มันแบบเหมือนพวกพยาธิ จะพูดให้มันไม่น่ากินทำไมเนี่ย นี่ครับดูนะครับดูเส้นมันอือหือ โอ้ย แป๊บหนึ่ง มือถือหาย ขอถ่ายรูปก่อน ดูสีสัน อือหือสีสันมันนี่แบบ แต่กลิ่นมันก็ไม่ได้แย่นะพอมันเอามาคลุกแล้วแบบมัน แต่ดมใกล้ๆก็แรงเหมือนกันนะ รู้สึกแสบๆเลยโอเคครับมา ไม่มีช้อนครับไม่มีการใช้ช้อนทางนั้นบ้านผมเขาไม่ใช้ช้อนกัน ช้อนหมดนะฮะมาเรามาลองกินกันเลยดีกว่าคำแรกขอแบบเน้นๆ ใส่ปากเข้าไปคำแรกที่รู้สึกได้คือหวานหวานนำมาก่อนแล้วเผ็ดตามมาเลยครับนี่เผ็ดมาไวมากอ่ะ กินต่อครับผม ไม่เชื่อครับคำแรกมันอาจจะตอบทุกอย่างไม่ได้คำต่อไปเนี่ยแหละของจริง อืม เรื่องรสชาตินะมันมีความหวานครับมันมีความหวานแล้วก็เผ็ดร้อนถ้าถามผมว่าชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างอันนี้กับของเกาหลีผมว่าผมว่าเกาหลีรสชาติดีกว่าว่ะ ไม่รู้สิแต่ผมว่าเกาหลีรสชาติดีกว่านะลิ้นใครลิ้นมันนะฮะเพราะว่าแบบความชอบของคนเราไม่เหมือนกันแต่ความเผ็ดอ่ะอันนี้มันมาไวมากอ่ะ เกาหลีแบบกินไปเกือบหมดซองแล้วความเผ็ดมันค่อยแบบมา แต่นี้แบบแค่คำแรกไปแบบ ความเผ็ดร้อนมันแบบ มันฮึบมาเลยโห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่กินไปกินมาทำไมผมรู้สึกว่าอันนี้มันอร่อยขึ้นเรื่อยๆวะคุณผู้ชมเคยเป็นปะเวลาที่เราแบบกินอะไรที่มันเผ็ดมากๆอ่ะแล้วเราแบบตักไอ้เผ็ดๆอันนั้นอ่ะมากินอีกครั้งหนึ่งอ่ะความเผ็ดมันจะหายไปมันจะกลายเป็นรสหวานอ่ะคุณผู้ชมเคยเป็นปะเหมือนแบบความเผ็ดมันตัดกันอ่ะแต่มันก็ไม่ได้หวานมันก็เผ็ดอยู่ดีอ่ะ อุ้ย อุ้ยหนักว่ะ แต่ว่า วันนี้เราจะกินให้หมดนะครับ ถ้าถามเรื่องเส้นอ่ะผมชอบเส้นอันนี้มากกว่าเส้นของเกาหลีนะ โอ้โห เริ่มมาแล้วว่ะ อ่า เผ็ดสัตว์เลยเผ็ดจัดเลยแต่ผมจะไม่หยุดแค่นี้ กินให้หมด ไปให้สุด ไปหยุดที่โรงพยาบาลมาครับ ตอนนี้เหงื่อผมน่าจะเริ่มออกแล้วแหละ น่าจะเริ่มเปียกแล้ว หลังที่จู้น่ะ มันแบบมันเผ็ดแบบแสบปากมากอ่ะ เผ็ดเผ็ดกว่า เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีเยอะ ครับผม เผ็ดกว่าเยอะเลย โอ้โห คือตอนนี้เผ็ดจนหน้าสั่นแล้วอะ แต่ผม แต่ผมจะไปให้สุด ผมรู้สึกว่าโค้กไม่ช่วยว่ะ ผมมือสั่นเลย เอาจริงนะ โค้กไม่ช่วยให้หายเผ็ด ผมว่านมน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะฮะ นมโอเคครับกินเข้าไปอ่ะ รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรไปเคลือบในท้องเคลือบที่คอมันลดความเผ็ดได้ดีมาก โอ้โห เหงื่อนี่ไม่ใช่เหงื่อจริงอันนี้เป็นเหงื่อ ซี จี โหแต่แม่งเผ็ดมากเลย เหงื่อไหลอะครับผม โอ้โห กูแสดง กูจบเอกการแสดงมา
จอกอะ
มึงมาลองมา
ไม่
มึงมาลองนิดเดียวอะคำเดียวนิดเดียวอะเอาแค่นี้พอเนี่ย มึงมาลองมา เฮ้ยไปไหนมานี่ดิ
แล้วบอกความรู้สึก
มานี่
ไม่เอาแล้ว
แล้วบอกความรู้สึกก่อน
ไปไหนอะ โอ้โห ทีมงานผมแตกไปหนึ่งครับผม โอ้โหเหงื่อไหลแบบนึกว่า cardio อะ นึกว่ายก weight มาเข้าฟิตเนสอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรมืออะไรมาหยิบไปวะ คือมันแสบแบบ คือมันแสบปากแสบลามมายันคออะ
ของจริงอ่ะ
ของจริงใช่ปะ อ่าผมแบบเห็นพวกยูทูบเบอร์ตอนนี้เขากินกันแล้วเขาแบบเผ็ดกันเหงื่อแตกหน้าแดงปากแดงผมว่าแบบมโน
มโน
ผมว่าพวกนั้นนะมโนดูของจริงก็ดีกว่าเขากินกันยังไงอ่า ดูเหงื่อหยดครับ โอ้ คือมันไม่อิ่มเว้ย เป็นไรซีดซีดเป็นไร ไม่เป็นไร มา แม่งเผ็ดมากไอ้มาม่าเผ็ดคูณสี่ที่เคยกินไปอ่ะผมให้อันนี้คูณสิบเลยอ่าคือมาม่าเผ็ดอ่ะ คือกินอ่ะมันยังอร่อยอ่ะแล้วมันมันมันยังรู้สึกกินได้เรื่อยๆอ่ะแต่อันนี้มันกินแบบมันเผ็ดแบบอร่อยมันก็อร่อยแค่นิดเดียวอ่ะ คือจะว่าไม่อร่อยเลยก็ไม่ใช่มันก็มีความอร่อยของมันนิดนึงอ่ะแต่ความเผ็ดมันแบบทุเรศมากอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
มันเผ็ดแบบไร้รสนิยมมากอ่ะ อ่ะ อ๋อ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดเผ็ดแล้วอร่อยว่าไปอย่าง
เออ แล้วมันก็อร่อยมันอยู่นิดนึง แต่ความเผ็ดมันกลบความอร่อยไปอ่ะคือตอนที่เราใส่ปากไปคำแรกอ่ะอันนั้นอ่ะความอร่อยมันมาแต่ไม่เกินไม่เกินสิบวิความอร่อยมันไปละคนน้ำมูกจะไหลอ่ะ
พอไหม
ไม่พอ
หมายถึงเช็ดชู่อะพอปะ
เฮ้ยจูไหม ไม่พอ อือหือ
ปากนี่ยิ่งแดงขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ใช่เหรอโอ้โห Oh my god เคยแบบเคยได้ยินไหมว่าแบบคนที่กำลังจะตายอ่ะ มันจะแบบเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ตอนนี้แบบ หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาแล้ว ความดีที่เคยทำไว้ มันลอยเข้ามาถ้าไม่ได้นมอ่ะ แม่งตายอ่ะจริงๆมึงเป็นไรทำไมมึงนั่งตัวสั่นวะ
หนาว
อ๋อหนาวอ่ะ
เผ็ดที่ไหนใครเผ็ดไม่มีหรอก
ไม่มี มา อีกนิดเดียว เรามาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืม บอกเลยว่าทิชชู่ขายดีครับผม อ่า โอ้ my god เฮ้ย แสบท้องว่ะ คือ ผมขอแนะนำว่าห้ามกินตอนท้องว่างเด็ดขาดนะฮะคุณจะแสบมากๆนี่ขนาดผมแบบกินข้าวเช้ามาแล้วนะโอ้โหดูกระดาษทิชชู่เลยซับปากมาเมื่อกี้แดงแป๊ด โอ้ นี่ขนาดผมกินข้าวมาแล้วผมยังแสบท้องเลยอะ แนะนำอีกเรื่องนะฮะ ไม่ควรมากินสองซองเนี่ยควรกินแค่ซองเดียวพอ ตอนนี้หน้าผมสั่นมากอะ มา ผมลันต่อ รู้สึกว่าผมอยากจะพ่นไฟได้เหมือนกอซิลล่าตอนนี้ เพื่อคนดูครับ น้องๆแบบรออยู่พี่เจจะมายอมแพ้กลางทางมันมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ผม
ใช่ไม่ถูกต้อง
อืม มันเผ็ดแบบน้ำหูน้ำตาไหลอะ น้ำมูกไหลด้วย คุณผู้ชม เหลือแค่นิดเดียว ดูครับ คำสุดท้าย โอ้ my god ไอ้เหี้ยแม่งแบบ ghost pepper จริง
เอาที่เรียนจานเทเลยหมดแล้ว
โอ้โห แม่งแบบพริกผีจริงๆอ่ะแป๊บนึง แม่งชาไปทั้งตัวแล้วอะแบบ แม่งชา มา อืม
ถ้าเมจิมาเห็นคลิปนี้
พูดอะไรไม่ออกแล้ว บ๊ายบายครับปิดคลิปครับผม
ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Maser Gamer ด้วยครับผม
ไม่ไหวเข้าห้องน้ำอ่ะ
แล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ในช่อง Maser Gamer ด้วยนะครับ
Swirl.